สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ วันที่ หวยวันที่มื้อนี้วันที่9แล้วพี่น้อง <laughs> 9สิงหาเลยครับ ช่างไพก็เดินทางมาจากร้อยเอ็ดฮอดเดี๋ยวนี้แหละพี่น้อง ด้านข้างรถกับปิดเรียบร้อยแล้วเหลือเฮ็ดท้ายมื้อนี้ครับ เฮ็ดท้าย แล้วก็เหลือเฮ็ดใส่ผ้าเต็นมุ้งบางส่วน เดี๋ยวทีมงานช่างไพมื้อนี้ก็จะไปลงเฮ็ดท้ายรถ ปิดแล้วพ่นสีไปแน่แล้วครับ เดี๋ยว safety โลโก้คันนี้ก็จะติดเป็น MK กับสาวน้อย เพชรบ้านแพงพี่น้อง ครับอีก2คันนะนุ่มโจจะไปติด โลโก้ของน้องเอง ตอนนี้กำลังเฮ็ดรถนางฟ้านำ นี่ก็ละซ่อมครับซ่อมแซมครับ เพื่อจะได้ เฮ็ดได้หลายอย่าง อันนี้ก็เฮ็ด นางฟ้าพี่น้องใส่ตู้เรียบร้อยแล้วก็โก้อยู่ได้แหละพี่น้องสุดยอด <laughs> พี่น้องถามมาตู้เพิ่มบ่ครับเพิ่มแน่นอนครับอาจจะเป็นมือปิดหรือมือเปิดครับ พี่น้องอาจจะตอนนี้อาจจะใส่ไปฤดูกาลนี้แหละมือเปิดอาจจะเป็นเอาเลิกเอาใช้อาจจะเพิ่ม ในส่วนที่ พี่น้อง FC ถ่า แฟนเพลงที่เจ้าภาพเจ้าการถ่าครับเพิ่มแน่นอนครับ 100% 99.9 พี่น้องเพิ่มแน่นอนครับ เพราะบริษัทเฮ็ดไว้ถ่าเรียบร้อยแล้วครับเหลือแต่จะเอาไปเอาขึ้นมา
ยกเหล็กขึ้นมาสักหน่อยนะบองแยงแท้
เป็นไงอ่ะ กินข้าวเที่ยงไหมอ่ะ
ยัง ซ่อมแซมเล็กๆน้อย
เอาซ่อมแซมซ่อมอีหลีไอ้ซ่อมอีเหลน <laughs> อันนี้พอดีก็แก้ไขเอาตัว ช่างสยามเอาหอบเหล็กป้าโต้เหล็กจะไหนมาปวดกับพวดแต่ว่า สันติเวชเสาสะพาน เติมแน่นอนครับทีมงานกับ เติมแน่นอนพี่น้องเติมแน่นอน
ว่านักแล้วว่านักแล้วเสียหน่อยโอ้บริษัทเสียงเข้าไหม ยื่นเสียงขึ้น
ลืมแปลงเตะ
ในบ้านมันจะอ่อนแล้วหรือเปล่า
โอ้ยปวดเลยเสาเหล็กพี่น้องหาซื้อเพียสิได้ น้องโสสวัสดีครับ FC นะครับโอ้ยนี่แหละครับ มาลุยมาลุย
เล็งพี่น้องเล็งมานี่ครับใกล้แล้วจอยแล้วมื้อก็เดินทาง ก็ท่าน
<laughs> เดี๋ยวสิบ่ท่านพี่น้อง
ไปหาซื้อเล็ก2 ล้าน 3 ล้านพี่น้อง
3 ล้านหัวตะหอดนี่แม่เล็กจะไหนมาอึดไม่
ไปร้านใดก็พอมีไปร้านใดก็
วันอาทิตย์ครับมื้อนี้เป็นวันอาทิตย์วันหยุด น้องต้องน้องต้องลุยวะน้องต้องสวัสดี FC นะน้องต้องครับนี่แหละครับ
ครับ ด้วยสอมเส้นเล็กๆน้อยๆไป
แผนกครับบ่ว่าจะเป็นระบบไฮดรอลิกระบบว่าสิระบบเครื่องยนต์กลไกครับให้น้องต้องรับผิดชอบไปพี่น้อง เอารถมีปัญหา โทรหาช่างไพ่พี่น้อง นี่แหละน้องต้องครับนำ service ให้ได้ทุกที่ นำซ่อมให้ทุกหม่องละพี่น้องว่าง่ายๆรถไป ทั่วประเทศไทยเฮา อันใดบ่ดีทีมงานก็แก้ไขให้เต็มร้อยครับ จังซี่แหละครับคือมีองค์กรทีมงานเฮ็ด ได้ก็ มันก็สำบายไปอีกจุดหนึ่ง เฮาอาจสิบ่ได้แล่นหาอู่ต่างๆครับพี่น้องทางไผก็ได้เอาหยิบ ทีมงาน มีคุณภาพมาไว้มาอยู่นำล่ะพี่น้อง ครับบ่ว่าสิเป็นน้องต้องนี่แหละครับ รถก็มีปัญหาก็คือซ่อมเองแก้ไขเองแหละครับ ถ้าบ่มีจุดนี้ก็ลำบากพี่น้อง ขอบใจน้องๆฮักแพงกันครับพี่น้องอยู่ไกลอยู่ใกล้ก็ได้มาซอยเหลือกันจังซี่แหละ นี่แหละครับก็มาแก้ปัญหากันก็เฮ็ดให้มันง่ายครับใช้มือให้มัน เฮาสิวิ่งไป หาแต่ช่างละมันก็บ่ไหวพี่น้องเพราะว่าห่างเที่ยอยู่ไกลช่างก็จักสิว่างบ่ว่าง คันช่างบ่ว่างก็ยากเฮาคือเก่าเดะครับเฮาก็ต้องเอาทีมงานคุณภาพมาอยู่นำ เลี้ยงเบิ่งกันจั่งซี้ล่ะพี่น้องทีมงาน ทางพี่ก็ให้น้องต้องดูแลระบบรถยนต์ระบบกลไกไฮดรอลิกต่างๆเนาะน้องต้องเนาะ
อย่าง ครับผม
ครับ
อันนี้บ่งามตากระแตงเรียนป้าย
แล้ว ครับอันใดบ่ถูกเดี๋ยวก็แต่งใส่กันเอาเดี๋ยวไปเบิ่งช่างใหญ่ครับช่างใหญ่กำลังเฮ็ดหยังทางพุ่นกับลูกแซม ป้าโตนางฟ้ามาโก้แท้ว่า แต่ว่า6ล้อเหลือ4ล้อพี่น้อง <laughs> อ๋อลูกแซมมาเติงลูกแซมมา สวัสดีครับพี่น้อง FC ครับช่างใหญ่กำลังปัดกี่พวกโอ้เฮ็ด เหล้าไฟติเฮ็ด
ขาจับอยู่
โอ้ขาจับบีมเดี๋ยวกำลังบีมกันว่าสิสร้างเพิ่มอยู่ตัว เอ้าสร้างอีก12ตัวพอบ่ลูก
พอแล้วพอ กำลังเฮ็ดขาจับบีม
กำลังเฮ็ดขาจับบีมครับตอนนี้
สารพัดช่างเป็นสิละ
โดยช่างพลครับบ่ต้องห่วงครับ อย่างนี้เครื่องไม้เครื่องมือครบเบิดแล้วว่าสิเป็น CO2 เครื่องพัดมาตัดเหล็กครบเบิดพี่น้อง เบิ่งเอารถ
มารีวิวเห็นบ่
นะ
เอามาเบิ่งใกล้ๆดูฝีมือทอดเป็นแต่ไปวัดไปว่าบ่น่ะ
เป็นคือหุ่นยนต์มาเบิ่งกันน่ะเบิ่งใกล้ๆกันน่ะติ
นู่นมาเบิ่งใกล้ๆดูนี่
ปาดโตผ่านเด้อพี่น้องซ้ำหุ่นยนต์เชื่อมหมดแล้วพี่น้อง
จับเจ็ด
ค่ากว่าเกียรป่าอีก
แม่นเพิ่นเฮ็ดจังซี่บ่
ก็จังซี่ล่ะสุดยอดแล้วนี่สุดยอดแล้ว
นะ แม่นเพิ่นเฮ็ดจังซี่บ่เพิ่นเชื่อม
จังซี่ล่ะหุ่นยนต์ก็กี้ๆจังซี่ล่ะ นี่ล่ะผ่าน
บ่ต้องไปซื้อโลมิเนียมมันแพงเฮาเฮ็ดเอา
บ่ได้ดอกเอานี่ล่ะโลมิเนียมมันแพง
เขาเจ้าว่าถามได้ว่า ขาจับบีมนี่ซื้อมาแต่ร้านไหน
จัดเลยนี่ล่ะนี่ล่ะสุดยอดแล้ว นี่นะฮะ เฮ็ดเองครับผลิตเองแล้วครับตอนนี้
เอาแต่ เรื่องว่าก็มีคนสนใจนำอยู่ครับ
ที่ นี่โดยลูกแซมรับผิดชอบเรื่องระบบแสงอ่ะ ให้ลูกจัดการอะไรบ่ดีจัดการเลยลูกให้มันดีให้มันใส่สะดวกเจ้าของอ่ะลูกให้ FC เพิ่นติดตามมาเราทำงานไม่มักง่ายแม่นบ่ลูก
ครับ
ทำงานด้วยคุณภาพ FC เพิ่นกะ พอเพิ่นก็บ่ไปยามเพราะเพิ่นก็บ่ไปธรรมดาเด้กับข้าวกับน้ำพุ่นเด้ลูกมันนี่พร้อมพุ่นแล้ว
เครื่องดงเครื่องดื่มตัวอย่างตัวแนว
โอ้ยก็ขอขอบพระคุณ FC ฮักแพงสุผู้สุคนก็ยังว่า ดูแลทีมงานว่าจะ บ่เรียกสั้นมันนะเนาะลูกเนาะ
แม่นครับผม
เฮาก็ขอขอบพระคุณเพิ่นหลายๆว่าสิเป็นอยู่ทั่วโลกทั่วไทยเฮา ว่าสิเป็นรุ่นพี่ว่าสิเป็นรุ่นป้าพ่อลุงเฮาบ่รังเกียจ มีแต่เคารพนับถือเนาะลูกเนาะ
แม่นครับ
ลูกเต้าหมู่พวกโอ้ยดีหลายพี่น้อง ครับทีมงานก็สิได้พัฒนาจังซี่แหละครับอันใดมันบ่สวยงามระบบแสงระบบหยังแน่ ปรับปรุงให้ตลอดล่ะพี่น้อง ตามอัตภาพเนาะลูกเนาะ
ครับ
อันใดไม่ดีเราก็แก้ไขอันไหนมันดีแล้วเราก็เพิ่มเติมให้มันดีขึ้นไป
ให้มันดียิ่งขึ้นไป
นี่แหละครับนี่ บ่ว่าสิเป็นระบบช่างนี่ครับอุปกรณ์เครื่องมือครบหมดแล้วพี่น้องเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวแต่สิเปิดอู่พี่น้องเดี๋ยวก็ทำเปิดอะไรในอู่ก็ได้
<laughs>
ฝากไปบ้านหลังใหญ่นะเดี๋ยวสิเข้าไปเอาดอก
ครับสุดยอด บ่ต้องห่วงครับพี่น้อง
ว่านแซ่มาขับมากก็บ่ขับมาเว้ย
บ่ได้ขับมาติ
ว่าสิโซ่หาก็บ่ทันได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ว่างอยู่
ไปหาซื้อเหล็กบ่ได้เลยน่ะ2คูณเอา3คูณ5มาเลยมันบ่มีไป3ล้าน
อะไรห้องเพื่อนแล้วขายแตง
ขายเพิ่นสด
ตำหุ้งบ่
แตงค่าสีไม่ยอม
โอ้ขายแตงบ่ ฮะ
มันค่าแล้วมันเอาไปทิ้งไปใส่ผู้เด็กหน่อยตะกี้ลายแห้ง
แข็งคุณบัดจะมาถามหาเอาไหม ไม่ถามหา
มาฮอดจากละเอียดเดี๋ยวนี้แหละพี่น้อง <laughs> เฝ้ามากครับเพราะว่ามื้ออื่นก็เดินทางลงไปกรุงเทพแล้ว ฝากติดตามพี่น้องฝากติดตามรอบนี่ลงไปกรุงเทพกลับมาอยู่ดีมีแห้งทีมงานเดินทางด้วยความปลอดภัยกลับมาบ้านพัก ก็สิปิดฤดูกาลเด้อพี่น้องปิดฤดูกาลทีมงานอาจจะ เพิ่มหรืออาจจะไป มือเปิดพี่น้อง ส่วนใหญ่อาจจะส่วนที่ สร้างไว้บอกกับสัญญากับพี่น้อง FC ไว้ ก็คืออาจจะเป็นมือเปิดฤดูกาลพี่น้องทุกอย่าง ตู้32ดอกเสียงกลาง ทางละ16ใบครับเต็มที่แน่นอนเลยพี่น้องเด้อ ฝากติดตามให้กำลังใจทีมงาน MK Studio นี่ครับลุยกันยังสิแหละครับเชื่อมกันแก้ไขกันยังสิแหละดีว่าทีมงานเป็นช่างหมดพี่น้อง <laughs> ที่จริงก็แบกตะตู้แล้วแตะก้อนนี่เอาไปมาซื้ออุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือครบแล้วก็คือลุยกันเองบัดนี้ ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานฮักแพงครับพี่น้อง โอ้แดดจ้าเลยจะตกด้วยฝนเด้อ อาจจะบางส่วนอาจจะบ่งามหูงามตาเก็บงานบ่ทันได้แล้วพี่น้อง เดี๋ยวให้เติมสุดยอดเติมไปเต็มที่ก็นี่กันครับโครงสร้างเฮ็ด เติมเพิ่มตู้อีกมันต้องได้เพิ่มโครงสร้างใหม่ ยามมีป๋องป่าบ่ที่ผมมีได้กินแล้วกินข้าวเที่ยงไปเนี่ยทางนี่ กินข้าวไป ที่ กูมาก็ไปหาซื้อเนื้อบ่ได้ซื้อได้หมู่พ่อ ซอยจุ <laughs>
ไม่ได้ปิ้ง
หิวกันละหิวกันละอดสาเอา เฮ็ดลูกเฮ็ดเพื่อรถเดี๋ยวเขาสั่งบีมเพิ่มอีก12ตัว
เหลืออยู่ทอนเดียวนั่นเอง
โอ้เล็กเอ้า
จัดการจัดการ
ฟักหลอกหลีบอีกแล้ว สร้างฟักหลอกหลีบ
ผมว่าได้เปลี่ยนนี่เลย
เปลี่ยนมานี่เหรอแจ้ม
เตี้ย <laughs> เอาเก็บจังน้อยเก็บจังน้อยแปลงฮะเอารถ ซ้ำได้กินข้าวเที่ยงเอา
นี่ไว้โทรบอกเอาสีมาอยู่
เอา ระดับใดเนาะนี่สิลืมไหม เอาพี่น้องฮักแพงสวัสดีครับเด้อ คลิปนี้ฝากติดตามพี่น้อง
ว่า
วันที่ 10 วันที่ 9 วันที่ 9 มื้อนี้ 9 สิงหาแล้วพี่น้อง 63 เอาพี่น้องฮักแพงสุผู้สุคนสวัสดีครับ